ครับ
พร้อม ราววัน ราวหนึ่งรอบที่หนึ่ง เริ่มค่ะเหยียบค่ะ ไปหนึ่งแล้วค่ะลงไปเลยค่ะ เป็นการฆ่ากันเองระหว่างแฟนคลับและแฟนคลับนะคะแฟนคลับไปสองแล้วค่ะ เอาไปสามแล้วค่ะ ไปสามแล้วค่ะ มีการเตะขากันเองนะคะ โดนอะไรลูก เอาเอาหยุดค่ะเอาหยุดค่ะหยุดหยุดหยุด
เฮ้ยเข้ามุมก่อนด้วยเข้ามุมก่อน
เอาหยุดหยุดเอาใครใครแพ้แล้วลงค่ะ มีการเตะขาเพื่อนนะคะจน คนไหนคะ โดนอะไรคะเมื่อกี้ โดนเหยียบนะคะ ได้มีการทำลายไฟ ไปส่วนหนึ่งแล้วนะคะตอนนี้แฟนคลับเหลืออยู่สามสองชีวิตนะคะ น้องๆอยู่อีกเจ็ดนะคะทำผลงานได้ดีมากนะคะ
ข้างล่างว่าเชียร์มวย inner มาเต็มมาก
รอบ รอบที่สองนะคะรอบที่สอง
เป็นนักมวยไว้เรา
เหยียบลูกโป่งนะคะอย่าเตะเพื่อนนะคะ พร้อม ไปค่ะ
Hajat berasal kalangan puri Bambang Puteri.
อ๋อ การฆ่ากันเองนะคะ
อย่างมากครับผม
อาพี่แกงพี่แกงไปแล้วนะคะ โอ้ตาย พี่ปูพี่ปูจริงจังมากค่ะ โอ้ยได้กลับไปแล้ว
Jalan antan bertingkah saut-sautan.
อ๋อหยุดค่ะหยุดค่ะหยุดค่ะ
เฮ้ย
ตอนนี้นะคะทางบ้านมหาเมฆนะคะ ฆ่าแฟนคลับตายหมู่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ถูกต้องครับ
รวมไปถึงแม่ทัพแม่ทัพก็ปิ๋วไปแล้วนะคะ เหลืออยู่กี่คนคะตอนนี้ เหลืออยู่ เหลืออยู่สี่คนนะนะห้าเหรอ ทางโน้นยังไงฮะ ยังแต่ ยังวงหลุดนะคะ ยังวงที่เอาไว้ใช้ทำมันหมูได้นะคะ อ่ะ แนะนำเทคนิคนะ ใครอย่าเพิ่งปีนขึ้นมา แนะนำเทคนิคตอนนี้ก่อน เรานะ หาพันธมิตรก่อนนะจ๊ะ ดูว่าเราจะไปลุมฆ่าใคร แล้วไปลุมคนนั้นให้ตายไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสู้กันเองทีหลัง อะไรนะ เอาแป๊บหนึ่งนะฮะ เอายังคะคุณพี่ ห้าคนสุดท้ายนะคะอันนี้เรามีให้กี่รางวัลนะคุณพี่
รางวัลครับกี่รางวัลครับวันนี้สามรางวัลครับ
ให้สามรางวัลนะอ่ะเพราะฉะนั้น สามรางวัลนั้นรอบนี้นะ น่าจะเป็นรอบตัดสินแล้วหาพันธมิตรเอาไว้แล้วไปลุมฆ่าเพื่อน จับดีมาก อ่ะพร้อมยังดับบนเวทีพร้อมนะคะ แฟนๆเชียร์ด้วยนะคะ ไปค่ะ
โอ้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  โอ้ตายตาย
Ladies and gentlemen,
ดูดูแล้วเหมือนไก่ชนนะฮะตอนนี้ โอ้ไปแล้วครับเรียบร้อย
ไปแล้วหนึ่งค่ะ
ระวัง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 
ขาดอีกคนเดียวขาดอีกคนเดียว
ระวังระวังระวังไฟนะครับระวังไฟนะครับ
อ่า
โอ้ ย
เกมจบค่ะต่อไป
เย้
และสารภาพมาค่ะเมื่อกี้ใครเตะปู ใครเตะดิฉันคะ